สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่คลองสิบหนองเสือนะครับก็มาดูแปลงที่ดินนะครับที่ให้ถมไว้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ถมไปทั้งผืนเลยนะครับพื้นที่ขนาด2ไร่ติดถนนคอนกรีตนี่นะครับผมอยู่ที่หน้าแปลงตอนนี้อากาศดีมากๆครับ ด้านหลังเห็นไหมครับพอถมปรับถมขึ้นมาแล้วสวยมากๆเลยครับนี่ยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ2 เมตรนะครับแปลงนี้นะครับก็เป็นแปลงที่อยู่คลองสิบหนองเสือนะครับอยู่ใกล้ๆกับการเคหะหนองเสือนะครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลหนองเสืออยู่ใกล้ๆตลาดเจริญกันนะครับอยู่ในเขตของชุมชนเลยใครกำลังมองหาที่ดินสวยๆนะครับแปลงนี้พร้อมแล้วนะครับสดได้ผ่อนได้ใครมีเงินสดโฉนดพร้อมโอนส่วนใครอยากจะผ่อนก็ได้นะครับนี่นะครับเราให้ลูกค้าผ่อนได้5 ปีที่ดินสวยๆแบบนี้นะครับอยู่ในเขตชุมชนบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับมีเพื่อนบ้านเข้ามาแล้วนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับมีการเคหะมีตลาดนะครับโรงพยาบาลโอ้สะดวกสบายมากพอถมขึ้นมานะครับจากพื้นที่รกร้างรกร้างว่างเปล่าแบบนี้นะครับพอถมขึ้นมาแล้วสวยมากๆเลยครับนี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันใกล้ๆเลยครับนี่ ตรงนี้นะครับก็เป็นแปลงพื้นที่ขนาด2ไร่นะครับมีทั้งหมด7แปลงนะครับตอนนี้ก็ว่างเพียงแค่3แปลงนะครับที่ขนาด100ตารางวา นะครับปรับถมไว้ให้แล้วนะครับความสูงก็เท่ากับถนนคอนกรีตเลยนะครับนี่นะครับก็พร้อมสร้างบ้านใครอยากสร้างบ้านปลูกต้นไม้ลงบ้านนอกดาวนะครับอยู่ในเขตชุมชนใกล้ๆความเจริญแบบนี้คลองสิบหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับรีบเข้ามาดูด่วนครับใครสนใจนะครับโทรให้เอกด่วนได้เลยนะครับ088-145-1155 ครับบรรยากาศสวยๆสบายๆแบบนี้มาเป็นเจ้าของที่นี่กันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ